สวัสดีครับผมมาเจอกับผมนะครับผมหนุ่ม friendly ไม่ใช่ friendly friendly กับ friendly ตั้งเองครับตั้งเอง ใครแพ้ก็ลงไปนอนนะครับใครแพ้ก็ลงไปนอน ง่วงก็นอนครับง่วงก็นอน อ่ารอ เจอแฟตมาเจอดาวนี่ชอบเลย เก่งจริงต้องเอาปืนนี้มาเล่น เฮ้ยบุกมากูแล้ว
เหี้ยอะไรกันวะ
อ้าว ไอ้นั่นยิงพี่ไม่โดน
เอา
You win.
ไปนอน นิกลงไปนอน
นอนคนเดียวเลย
นิกลงไปนอนบอก ง่วงเหรอนิก เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เชี่ยนี่อยู่ในบ้าน
นิกลงไปนอน
สามคนเลย
โอ้ เก่งแล้วนิกเลย
วิ่งเร็วยิบหายเลยตาย
โอ้ฟันไม่โดน
โอ้ยตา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 ย
รักสนุกฟันไม่โดนเลย ดังนั้นโอ้ยตายตาย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเก็บมันลงไปนอน
กูจำไม่ติดอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงมันแล้ว กดผิด ตายตาย ลงมีดกันเลย พี่เบนพี่เบนอย่าตาย
เอ้
ลงไปนอนเลยพี่เบน
ย
You lose.
โอ้ย แก้มือได้แก้มือได้ เดี๋ยวเจอผม ไอ้นี่มันชอบบุกมาระวังด้วย นี่กูเห็นแล้วนี่ อย่างนี้ลงไปนอนอีกเลย
ปีอะไรอ่ะ
เล่นไม่นิ่งเลย กูยังไม่ตายตั้งนานไอ้แม่
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง เรียบร้อย
You win.
ต้องเจอกับผมลงไปให้นอน เดี๋ยว อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้ ไม่รอให้กู เฮ้ยนี่อย่าทำงั้นดิ ทีมเดียวกันเว้ย เชี่ย
มามามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลังหลังหลังพี่เบนหลัง
มึงเกรียนเหรอ
You lose.
โอ้ยนิก โอ้ เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวลงไปนอนเดี๋ยวลงไปนอน
นี่นี่จะเยอะนี่เยอะนี่เยอะ
มาตรงนี้ ต้อง นิกบอกว่าไม่ต้อง มันเชี่ยคมไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโดนหัว
ผมโดนมันยิงตลอดเลย นิกซากแล้วนิกซากแล้ว นิกซากนิกซากนิกซาก
บ้านคู่บ้านคู่
เรียบร้อย พี เอ
เออไม่กล้าแค่เหลือห้าเอง
You win.
เกมมันยาว เอา นี่กระโดดไม่ไป
ออกไอ้เย็ดแม่
เดี๋ยวรอเลย ตานี่ดีกว่าปืนนี่ไม่ตายเดียวตาย
ถ้าเอานิกโดนแล้ว
กูละเครียด
กูเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้นี่ขอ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  ขอ
You win.
เอ ชีสชีส บางคนจะบอกว่าโอ้ง่วงแล้วลงไปนอน
โอ้ไอ้สองตัวนี้ก็พูดกันมากจริงๆ
โอ้ยโดนน้ำ
ต้องให้นิกซ่า
เอ็กบังอีก เชี่ย
ระวังระวัง
เออมาเร็วจังวะ
โอ้ยยังไม่ได้ไปเลย นิกซากแล้วนิกซากมันไปแล้ว อยู่ท่ากล่องข้างบน
อยู่ไหนไว้นิก
ยังไม่ลงลงแล้วมั้ง
อยู่บนเหรอ
เมื่อกี้เห็นมันอยู่ ไปเลยไปเลยมาซากแล้วไม่กลัวมัน มันยังไม่โดนพี่หรอก นิกระวังหลังนะนิก
อยู่ฟ้าเงียบขนาดนี้
หมอบ <laughs> มันมันหลบอยู่
จำกูก็ไม่ได้
อะไรเราอยู่ไหน
เมื่อกี้โดนหลังโดนหน้าเมื่อกี้ นี่ไหนมันวะ อยู่ล่างบนหลังหลังบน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  ข้างบนข้างบน
ไอสัตว์ไม่อยู่บนนี้เหี้ยเอ้ย
ตกใจ ตกใจ โอ้โหว่าเขาตกใจกัน
You lose.
ไอ้เหี้ยเห็นมันโดดไปล่างไม่ใช่เหรอวะ
บนบน ปืนลั่น ปืนลั่น
โอ้
บุกไม้แล้วบุกไม้แล้ว
ไอ้นี่ชอบปลุกเว้ย
นะระวังตาย
อยู่ไหน
You win.
จำไม่ติดแล้วมันก็ย่อง
ยังไม่ติดก็จะยัง
คีย์บอร์ดมันไม่ดี
มาบุกมาใหม่ดิ
มาแล้วซ้ายซ้ายหลุดแล้ว ใครยิงปืน
Special point.
นี่แหลกแหลกแหลก โอ้ไม่ตาย
ตัดแม่งเลย
เอาหัวตัดหัวเลยอะ
ตัดหัวกระเด็นเลย
เดี๋ยวทำไม
กวนตีน
ไม่เจอผม เนี่ยยืนรอนั่งรอนี่เลย
มันไม่ทางอะดิ อยู่ข้าง
เอาดิ
มันอยู่บนแล้ว
บนเหรอ
อืม ลงแล้วลงแล้ว อยู่กล่องกล่องขาวเลย
เอาดิ
โดนปะวะ
ดวลกัน ดวลกัน
ไม่โดน
ดวลกันไหมดวลกันไหม
พี่ลื่นอยู่แล้วครับ
โอ้ ลงไปนอน
You win.
เจอปืนนี้ไปหงอยเลย ตัดเอง
อะไรวะ
<laughs> มาอีกแล้ว นี่จะโดน
ปวด หลอนอีเหี้ย
หลัง
บาย
You lose.
มาเลย ยังไม่ได้ตั้งตัว
ไปมี แอบ
ไม่ตายวะเนี่ย
ตายยังตายยัง
พี่อะไรอะไรเลย ผมเข้าไปแล้วพี่ยังยิงผมได้อีกสุดยอด
Special point. You win.
ไอ้ไอ้ดำนี่ชอบบุก อังปลาครับอังปลา
ไปแล้วไปซ้ายแล้วเนี่ย
เออนี่คือผมไม่กิน
แม่งเอ้ยปืนนี่ก็ชักช้าจริงๆเลย
มาแล้วขาว หนุ่มลงมาบวกแล้วสอง โดนโดนโดน
ไม่เก็บนี่ไงเก็บไอ้นี่ก่อน
You lose.
แหลกมันแหลกแหลก ไม่น่าจะอยู่ เอา
อืมแข่งคิดเวลา เฮ้ยยิงไม่โดนนิกเลย
ทำอะไร
อยู่ไหนวะ ออกมาแล้ว
น้ำตาล ไปไหนไม่ได้หรอกไอ้หาเนี่ยแอบอยู่ที่
You win.
เชื่อใจเชื่อใจ เชื่อใจพี่แจ็คทำได้ ไม่ไปไม่ไป
เกือบตายแล้วรอดๆแร่
ได้แล้วโดนแล้วโดนแล้วซากแล้วซากแล้ว ซากแล้วซากแล้วไอ้ดำซากแล้ว
ๆมา
อืม
ตายแล้วครับ
ไม่มาแล้ว
ไปแล้ว
นิกมาแล้วไอ้นิกมาแล้วของน้ำตาลอ่ะ เก็บดิพี่เบน
เฮ้ย กอง
ก็เซ็ง
เรียบร้อย
อยู่น้ำตาล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เรียบร้อยโดนพี่เบน
You win.
กูจำไม่ค่อยดีเลยไอ้เหี้ยต้องใช้มันไม่ได้เลย
จังใดก็บ่รู้จังใดก็บ่ได้จังใด
สเต็ปแรกอะเจ็บสองลูกเลย
จังใดก็บ่รู้จังใดก็บ่รู้
เฮ้ยไปไหนวะทำไมยืน
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยเอ้ยปืนลูกหมด
ไอ้นี่ไม่รู้ว่าโดนยังไม่รู้เหมือนกัน ยิงยิง อย่าให้พลาดอย่าให้มันชัดเรียบร้อยโดน โดนแย่
You win.
โอ้ยจบข่าว ไปไป
<laughs>